มาดูกันนะครับที่คณะกรรมการทายไว้ว่าหนอนชาเขียวตัวแรกนี้เป็นตัวจริงจะถูกหรือไม่ถูกนะครับหนอนชาเขียว ถอดหน้ากากครับ
ตัวจริง
ตัวจริงหรือตัวปลอม
พี่บอย
พี่บอยตัวจริง
เอกฉันท์เลยนะครับว่าหนอนชาเขียวตัวนี้คือพี่บอยพีซเมเกอร์
บอยพีซเมเกอร์
ตัวจริงเปิดเลย
ได้เวลาแล้วครับหนอนชาเขียวถอดหน้ากากครับ
ตัวจริง
ใช่สิ
ตัวจริง
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่บอยพีซเมเกอร์ กรรมการทายถูกหมดเลย อภินัยกับพี่บอยครับ
ขอบคุณครับ
แชมป์ของ The Mask Singer ในซีซั่นที่ 3 นะครับ กลับมาเยือนเวที The Mask อีกครั้งในโปรเจกต์พิเศษ The Mask Mirror ครับ เป็นไงบ้างครับคุณหนอนชาเขียวครับ
ร้อนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม วันนี้คุณได้กลับมาเป็นหนอนอีกครั้งหนึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ใช้เสียงนี้หรอกเวลาเขาไปออกงานก็จะร้องเสียงของพี่บอยปกติ
ใช่ครับ
กลับมาใช้เสียงนี้ในการร้องเพลงใต้หน้ากากอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างพี่
ก็แสบคอดีครับผม
ครับผม และตอนที่คณะกรรมการถามคำถามต่างๆ นานา มีคำถามไหนที่อึดอัดในการตอบบ้างไหมฮะ
แหม่เกือบทุกคำถามเลยครับผม
คุณเจี๊ยบครับคุณจับไม่ได้จริงเหรอครับว่าคุณไหนสามีของคุณ
จริงๆแล้วด้วยบุคลิกอะค่ะพอที่จะจับได้แต่ว่าไปลังเลช่วงร้องเพลงนี่แหละค่ะเพราะว่าเหมือนคุณบอยเนี่ยตอนอยู่บ้านก็พยายามซ้อม แหบหลายแบบมากจนไม่แน่ใจว่า
เขาใช้เสียงแบบไหนครับพี่เจี๊ยบ
ทำไม่ได้เหมือนกันค่ะคุณดิฉันไม่ใช่นักร้องค่ะ
เขา save ตัวเองเลย
ทางเขาดีทางเขาดี
The Mask Mirror นี่มันสนุกยังไงครับพี่บอยอยู่ดีๆเป็นหนอนชาเขียวคนเดียวใน The Mask แล้วอยู่ดีมีอีกตัวหนึ่งมา
โอ้โหมันลุ้นมากครับมันลุ้นมากตั้งแต่ตอนแบบเราร้องเพลงแล้ว แล้วก็ลุ้นว่าเขาคือใคร แล้วเขาจะร้องเสียงเป็นยังไงอะไร
เหมือนเราไหมหรือว่าจะบิดไปยังไง
ท่าทางอะไรอย่างเงี้ยครับถือว่าเขานี่ทำการบ้านมาดีมากนะครับท่าทางมือไม้อะไรนี่คล้ายมากเลยครับ
แล้วเราหลุดตรงไหนทำไมคณะกรรมการตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณคือตัวจริง
ผมว่าแต่ละนักร้องแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเนื้อเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ครับ
ตัวผมเองก็จะมีเสียงที่ทุกๆคนคุ้นเคยอยู่ต่อให้ดัดยังไงมันก็จะยังมีเนื้อเสียงของตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับรวมทั้งท่าทางเป็นตัวประกอบอีกเล็กน้อยนะครับทำให้ไม่น่าจะรอดจาก กรรมการผู้เชี่ยวชาญแต่ละท่านได้นะครับผม
นี่หลังจากที่เป็นหนอนชาเขียวแล้วได้แชมป์ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ชีวิตเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้างไหมครับ
ก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นหมดเลยครับ ก็ทุกวันนี้ครับถึงวันนี้ผ่านไปปีกว่าๆแล้วก็ยังมีคนมาเรียกขอถ่ายรูปกับพี่หนอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจครับที่รายการนี้นะครับทำให้ผมได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดที่มารายการนี้ก็คือรู้จักกับไอ้กันนี่แหละครับผม
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ต้องมีอะไรแล้วล่ะ
ทำไม
ขอชมขอชม
ชีวิตมันดูต่ำลงต่ำลงต่ำลงหมดเลย
คุณจะแลกใช่ไหมครับคุณจะแลกกับผมใช่ไหม
รักครับรักครับรัก
เป็นพี่ชายที่ผมรักมากคนหนึ่งเลย และจากวันนั้นครับจนถึงวันนี้มีซิงเกิลใหม่ด้วย
ใช่
ชื่อซิงเกิลว่า
ไม่ไหวบอกไหวครับผม
ไม่ไหวบอกไหว ฟังสดๆกันไหมครับ
นาเต้
พี่บอยพีซเมเกอร์ครับ ไม่ไหวบอกไหวครับ
ใจของฉันมันชาเมื่อเธอยืนยันออกมาว่าต้องไป แม้ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน ภาพวันนั้นที่เราเคยฝันมันคงไม่มีต่อไป วันนี้เธอขอให้ฉันตัดใจ ในวันนี้มันคงไม่ง่ายเลยที่ฉันต้องยอมรับกับชีวิตในโลกที่มันไม่มีเธอ และถึงแม้ยากเย็นเท่าไรฉันก็จะยอมรับมันเอาไว้ เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร บอกใจที่มันอ่อนแอตอนนี้ช่วยทนให้ไหวแม้น้ำตาไหลฝืนยิ้มมองเธอจากไปเธอเลือกแล้วฉันก็ต้องยอมเข้าใจไม่ไหวแค่ไหนต้องทนให้ไหว
ไม่ไหวบอกไหวนะครับจากพี่บอยพีซเมเกอร์ซิงเกิลล่าสุดเลยๆก็ติดตามผลงานของพี่บอยต่อไปเรื่อยๆครับแต่ก่อนอื่นคุณคิดว่าตัวปลอมตัวนั้นเป็นใครครับพี่บอย
เพราะจริง
ให้ผมร้องเพลงเขาเลยไหมครับ
เฮ้ย
เลยเหรอ
ลองสักท่อนลองสักท่อนคุณคิดว่าเป็นใคร
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแวว ใช่ไหมใช่ไหมกบตุ๊กตุ๊กแน่นอน
กบแท็กซี่
ครับ
กบแท็กซี่
ครับ
เฮ้ยขโมยอ่ะขโมย
กบตุ๊กตุ๊กทำไมมันได้กว่ากบแก๊บอ่ะ
เฮ้ยลืมกบแก๊ปชอบกบตุ๊กตุ๊ก
คิดว่าเป็นพี่กบเหมือนกัน
เพราะผมคือขบวนการ
ก็คุณไฟ
โบราณ
แต่ขบวนการเราไม่เห็นด้วยนะฮะแม่บอกแล้วว่าพี่นอนน้อย
ครับ
บางทีพี่อาจจะแบบหูเพี้ยน
งานเยอะเลยนอนน้อยหูเบอร์ โธ่ไมเคิลตัง
แน่นอน
ฝั่งนี้บอกไมเคิลตังฝั่งนี้บอกเป็นพี่กบนะครับถ้างั้นเดี๋ยวดูพร้อมกันว่าตัวนี้เป็นใครปรบมือพี่บอยนะครับและเชิญอีกหนึ่งหนอนกลางเวทีเลยครับ มาดูกันนะครับว่าหน้ากาก mirror ตัวนี้เป็นใครครับหนอนชาเขียว ถอดหน้ากากครับ